โปรโมชั่น Cab S นะคะ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่งให้ครบเลยนะคะ ถ้าลูกค้ามีครอบครัว อีซูซุนะคะ ลดให้อีก ห้าพัน บาทค่ะ มาพร้อมโปรล้อแม็กแต่งนะคะ ขอบ สิบแปด ค่ะ ลายล้อแม็กก็สามารถเลือกได้นะคะ พร้อมจัดทรงแล้วก็ตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยค่ะ คันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จะเป็นสีเทาแอลบูทค่ะ ถ้าเป็นสีขาวนะคะ จะราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะคะ จะมีสีเทาแอลบูทนะคะ สีใหม่นะคะ สีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงินค่ะ กระจังหน้ารุ่นนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้านะคะ ตัดดำนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะติดฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์มดำนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ ว่าอยากติดฟิล์มเป็นฟิล์มดำนะคะ หรือว่าจะเป็นฟิล์มใสเขียวนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ คันนี้นะคะจะติดเป็นฟิล์มดำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันค่ะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ คันนี้ก็จะมีตัวกันสาดข้างนะคะ กันสาดข้างนะคะ เราก็จะมีพื้นปูกระบะ liner ค่ะ ถ้าลูกค้านะคะไม่อยากติดนะคะ เรามีส่วนลดให้อีก สามพัน บาทค่ะ
เรามาดูภายในกันบ้างนะคะ พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยยูรีเทนนะคะ ปรับระดับได้สี่ระดับค่ะ สูงต่ำเข้าออกค่ะ รับรองว่าใช้งานง่ายแน่นอนนะคะ พวงมาลัยนะคะจะเป็นแบบ Rack and Pinion พร้อมกับ Power ผ่อนแรงนะคะ แกนพวงมาลัยก็สามารถยุบตัวได้ค่ะ หน้าจอ Android ขนาด แปด นิ้วนะคะ รองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay ค่ะ หน้าจอของเรานะคะยังเชื่อมต่อระบบบลูทูธพร้อมกับระบบ Wi-Fi ได้ด้วยค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ เรายังมีแผ่นกรองระบบปรับอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ใช้งานได้ปลอดภัยไร้กังวลแน่นอนค่ะ ประตูนะคะก็จะเป็นแบบ Open Cab นะคะ เปิดใช้งานได้ขึ้นลงได้สะดวกสบายค่ะ มาชมความสวยภายนอกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลายล้อแม็กสามารถเลือกได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ ถ้าเป็นในรุ่น Cab S นะคะ มือจับก็จะเป็นสีดำค่ะ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ รุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะคะ รุ่นนี้จะเป็นสีขายดีมากนะคะ คันนี้จะเป็นสีเทาแอลบูทค่ะ แล้วก็จะมีสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็จะมีสีขาวค่ะ คันนี้เราจัดทรงตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะคะ
เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ เรามีบริการฟรีทุกขั้นตอนค่ะ บริการเซ็นเอกสารที่บ้านนะคะ บริการรถสไลด์ส่งให้ที่บ้านด้วยนะคะ อาชีพพนักงานบริษัทนะคะ เอกสารที่ใช้นะคะ มีบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง สาม เดือนนะคะ แล้วก็สลิปเงินเดือนค่ะ
มาถึงขั้นตอนการส่งรถกันบ้างนะคะ วันนี้ลูกค้าก็มีความประสงค์นะคะ ที่จะให้เซลล์กุ๊กไก่เนี่ยมาส่งรถให้ลูกค้านะคะ คันนี้เราไปส่งกันที่กรุงเทพนะคะ เซลล์กุ๊กไก่ก็ออกจากบ้านแต่หกโมงครึ่งเลยค่ะ เพราะว่ากลัวจะหลงนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยขับมาคนเดียวนะคะ ก็คือตามเนที่ลูกค้าได้ส่งมาให้เซลล์กุ๊กไก่เลยนะคะ วันนี้เซลล์กุ๊กไก่นะคะ ก็นัดเจอกับรถสไลด์ที่ปั๊มน้ำมันนะคะ เพราะว่าเป็นจุดนัดหมายที่เจอกันง่ายหน่อยนะคะ คือเซลล์กุ๊กไก่เนี่ยเป็นคนที่ชอบขับรถไม่หลงก็เลยนะคะ ก็เลยนัดกันที่ปั๊มน้ำมันดีกว่าค่ะ แน่นอนชัวร์นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะคะ ไปที่บ้านลูกค้านะคะ บ้านลูกค้าก็ไปไม่ยากค่ะ ลูกค้าน่าจะอยู่แถวประชาชื่นนะคะ คันนี้นะคะ ค่ะ เล่า detail ลูกค้านะคะ คันนี้เนี่ยลูกค้าซื้อเป็นคันที่สองแล้วนะคะ ชื่อคุณเกรียงไกรนะคะ คันแรกเนี่ยลูกค้าซื้อเป็นสี่ประตูยกสูงเกรด Z เป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ส่วนคันนี้ลูกค้าก็มาซื้อเพิ่มเติมนะคะ เป็นคันที่สองนะคะ เป็นในรุ่นของแคป สองจุดสอง เอส เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ลูกค้าก็ให้เซลล์กุ๊กไก่มาหาที่บ้านนะคะ ลูกค้าก็อยากให้มานะคะ เซลล์กุ๊กไก่ก็อยากมาค่ะนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าแบบน่ารักมากนะคะ แล้วก็ซื้อกับเราเป็นคันที่สองแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านลูกค้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะให้รถสไลด์นะคะ ขยับรถลูกค้าลงมานะคะ เราก็ค่อยๆขยับลงมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ นอนรอนั่งรออยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ เซลล์กุ๊กไก่มีบริการรถสไลด์นะคะ ไปส่งให้ที่บ้านปลอดภัยแน่นอนค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นวิธีการที่เอารถลงนะคะ ให้ลูกค้านะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆนะคะ ไม่ว่าจะสีไหนนะคะ ก็สวยนี่ค่ะ คุณเกรียงไกรแล้วก็คุณภรรยานะคะ นี่ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เราเจอกันรอบสองแล้วนะคะ คันนี้เป็นคันที่สองแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีวันแห่งความสุขนะคะ รับรถคันนี้เนี่ยไปทำกิจการนะคะ ลูกค้าไป ลูกค้าเนี่ยจริงๆ ลูกค้าเป็นพนักงานบริษัทนะคะ แต่ว่าเอารถคันนี้เนี่ยไปทำกิจการเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มรายได้นะคะ เซลล์กุ๊กไก่ก็ยินดีนะคะ แล้วก็ขอให้รถคันนี้เนี่ยหาเงินหาทองนะคะ หาเงินหาทองแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทาง อ่านะคะ เนี่ยก็ถึงเวลานะคะที่เซลล์กุ๊กไก่มาส่งมอบรถอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้ก็จะมีขนมนะคะจากเจ็กซงนะคะ ก็จะมีโรตีสายไหมนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำพริกที่อยู่ในถุงอีซูซุสีขาวนี้นะคะ อ่า เจ็กซงก็ฝากมาส่งมอบให้ลูกค้าด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ลูกค้ามีความสุขมากๆนะคะ